ข้อคิดหนุนใจ
โดย ไดแอน นีล แมทธิวส์ เพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าเหมือนคนไร้ปัญญา แต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย เอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบห้าถึงสิบหก ผู้เขียนบอกว่าท่านโตมาที่บ้านซึ่งมีต้นฝ้ายต้นใหญ่ปลูกไว้ข้างบ้าน ช่วงหน้าร้อน ต้นฝ้ายจะออกดอกสีขาวฟู และมีเมล็ดอยู่ในดอกฝ้าย ทั้งยังมีปุยฝ้ายปลิวไปตามลม บางครั้ง ปุยฝ้ายที่ปลิวผ่านบ้านของท่านก็มีมากจนเต็มหน้าต่าง วันหนึ่ง ท่านสงสัยว่าปุยฝ้ายจากต้นฝ้ายที่ปลูกไว้ข้างบ้านนั้น จะเหมือนกับดอกฝ้ายที่คุณพ่อของท่านปลูกไว้ในไร่หรือเปล่าคุณพ่อของท่านทำไร่ฝ้าย ในช่วงฤดูร้อน ครอบครัวของท่านต้องช่วยกันกำจัดวัชพืช และเมื่อถึงในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ก็จะเก็บดอกฝ้ายเพื่อนำไปปั่นที่โรงปั่นฝ้าย ตอนนั้นท่านนึกในใจว่า ปุยฝ้ายที่ปลิวมาตามลมพวกนั้น ก็เหมือนเงินที่หล่นลงมาจากฟ้า ท่านเพียงแต่วิ่งไปเก็บมันมาแค่นั้น ท่านก็เลยไปหยิบตะแกรงเล็กๆจากในห้องครัวแล้วเดินออกไปนอกบ้าน เพื่อเก็บปุยฝ้ายเหล่านั้นไปขาย ระหว่างที่ท่านกำลังวิ่งไล่เก็บปุยฝ้ายอยู่นั้น ท่านก็ได้เรียนรู้ว่า เป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะได้ฝ้ายหนึ่งม้วนใหญ่ๆ จากการวิ่งไล่เก็บปุยฝ้ายแบบนั้น ผู้เขียนบอกว่า สมัยเราเป็นเด็ก เราไม่ค่อยคิดมากเรื่องเวลาที่เราเสียไป แต่ยิ่งเรามีอายุมากขึ้น เราก็จะยิ่งเห็นว่าเวลาของเรามีค่าและมีจำกัด ท่านคิดว่าการใช้เวลาของเราให้มีคุณค่าที่สุดก็คือ การทำตามการทรงนำของพระเยซู พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีไว้ให้เราแล้ว ว่าเราควรจะทำอะไร และคนไหนที่เราควรจะเข้าไปคุยด้วยแทนพระองค์ ถ้าเรามัวแต่ใช้เวลาของเราทำเรื่องส่วนตัวต่างๆ และทำตามความพึงพอใจของเราเราก็จะพลาดโอกาสที่จะได้รับความชื่นชมยินดีจากการรับใช้พระองค์ เราอาจจะรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในการทำงาน แต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเยซู มันก็เป็นเหมือนแค่การกินลมกินแล้ง เหมือนในปัญญาจารย์บทที่สองข้อสิบเอ็ด หรือเหมือนที่ท่านวิ่งไล่เก็บปุยฝ้ายนั่นเอง ให้เราฝึกนิสัยการอธิษฐานเผื่อสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวัน ทูลขอให้พระเยซูทรงสำแดงให้เราเห็นว่า ทรงปรารถนาให้เราทำอะไรสำเร็จในวันนั้น
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่